ในเรื่องสุขภาพกายและใจ หรือ Health and Mental Wellness Dynamics วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคม ตาต้องขอเตือนลูกหลานด้วยความหวังดีว่า วันนี้เป็นวันที่ร่างกายของพวกเอ็งจะเกิดภาวะที่เรียกว่า อาการช็อกทางชีวภาพ หรือ Biological Shock เล็กน้อย สาเหตุมาจากการเปลี่ยนโหมดกระทันหัน จากความผ่อนคลายในวันหยุดเมื่อวาน กลับมาสู่โหมดความเครียดสูงในการทำงานวันนี้ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากกว่าปกติ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อระบบภูมิคุ้มกัน แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา ตาขอบอกขุมทรัพย์ให้เอ็งก่อน หากลูกหลานคนไหนที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันสั้นไป อยากฟังตากับยายแบบเต็มอิ่ม จุใจ ไม่โดนหั่น ครบทุกรสชาติ ให้เอ็งตามไปฟังเวอร์ชั่นเต็มได้ที่บ้านหลักของเรา พิมพ์ค้นหาคำว่า ฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ที่นั่นตากับยายรอเอ็งอยู่ พร้อมสาระเน้นๆ อ้าว มาต่อกันเลย และที่น่ากังวลคือ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ค่าฝุ่น PM 2.5 มักจะพุ่งสูงขึ้น ผสมโรงกับอากาศเย็นทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคระบบทางเดินหายใจแบบทวีคูณ ในมุมมองของตา ตาแนะนำเองว่า อย่าประมาทเรื่องอากาศในออฟฟิศหรือที่ทำงาน ระบบระบายอากาศที่ปิดทึบ อาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดี กลยุทธ์การดูแลสุขภาพวันนี้คือ การสร้างป้อมปราการส่วนบุคคล หรือ Personal Bioshield ให้เอ็งดื่มน้ำเปล่าให้มากกว่าปกติอย่างน้อย 20%เพื่อช่วยให้เยื่อบุทางเดินหายใจชุ่มชื้น ดักจับฝุ่นและเชื้อโรคได้ดีขึ้น และถ้าเป็นไปได้ ตาแนะนำให้เอ็งลุกเดินทุกๆ1ชั่วโมง เพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ลดความเสี่ยงของอาการออฟฟิศซินโดรมฉับพลัน ที่มักจะกำเริบในวันที่งานยุ่ง สำหรับไอเดียสุขภาพนอกกรอบ หรือ Unconventional Health Hack ในวันนี้ ตาอยากแนะนำให้เอ็งลองใช้เทคนิคที่เรียกว่า การหายใจแบบกล่อง หรือ Box Breathing เพื่อรีเซ็ตสมองเวลารู้สึกตื้อตัน คือหายใจเข้า 4 วินาที กลั้นไว้ 4 วินาที หายใจออก 4 วินาที และค้างไว้ 4 วินาที ทำวนไปสัก3 รอบ วิธีนี้หน่วยเซียวเขาใช้เพื่อลดความตื่นเต้นและเรียกสติในสนามรบ ส่วนพวกเอ็งก็เอามาใช้ในสนามงาน เพื่อลดความดันโลหิต และทำให้สมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex กลับมาทำงานอย่างเฉียบคมอีกครั้ง จำไว้ว่า สุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดจากการกินยาตอนป่วย แต่เกิดจากการดูแลตัวเองในตอนที่ยังสบายดีอยู่นี่แหละ
ตาเขาก็สรรหาวิธีหายใจแบบทำกันง่ายๆมาแนะนำนะลูก แต่ยายว่าก็ดีเหมือนกัน การมีสติอยู่กับลมหายใจ คือกุญแจสำคัญของสุขภาพเลยล่ะลูก มาฟังยายทางนี้บ้างนะ ในมุมมองของยาย สุขภาพกายมันเชื่อมโยงกับธาตุทั้งสี่ในร่างกาย และสภาพอากาศภายนอก วันนี้วันพฤหัสธาตุครูเข้าแทรก ยายจะขอเจาะลึกการดูแลสุขภาพของลูกหลานตามธาตุเจ้าเรือน เพื่อให้เองแข็งแรงทั้งกายและใจ พร้อมรับมือกับงานหนักนะลูก เริ่มที่ลูกหลานธาตุไฟ ชาวราศีเมษ สิงห์และธนู ช่วงนี้อากาศเย็น แต่ใจเองร้อน ไฟในตัวมันจะปะทุขึ้นหัวได้ง่ายทำให้มีอาการปวดหัวไมเกรน หรือตาพร่ามัว ยายเตือนลูกหลานว่า อย่าจ้องคอมพิวเตอร์นานเกินไป ให้พักสายตามองสีเขียวๆบ้าง และอย่ากินของทอดของมันมากนัก เดี๋ยวจะร้อนใน ให้ดื่มน้ำเก๊กฮวย หรือน้ำใบบัวบกเย็นๆชื่นใจ เพื่อดับพิษร้อนผ่อนคลายสมองนะลูก ต่อมาลูกหลานธาตุน้ำ ชาวราศีกรกฎ พิจิก และมีน หน้าหนาวแบบนี้ น้ำในตัวจะเย็นเชียบและไหลเวียนช้า ทำให้เกิดอาการมือเท้าเย็น บวมน้ำ หรือปวดเมื่อยตามข้อต่อ ยายแนะนำลูกหลานว่า ให้ขยับตัวบ่อยๆ อย่ามัวแต่นั่งจมจ่อมอยู่กับโต๊ะทำงาน หาถุงเท้านุ่มๆมาใส่ให้อุ่นเท้า และลองจิบน้ำขิงร้อนผสมมะนาว จะช่วยขับลม ขับความชื้น และทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ใจที่ห่อเหี่ยวก็จะสดชื่นขึ้นด้วยนะลูก สำหรับลูกหลานธาตุลม ชาวราศีมิถุน ตุลและกุม หน้าหนาวกับฝุ่นควันเป็นศัตรูตัวร้ายของเอง ระวังเรื่องภูมิแพ้อากาศ คัดจมูก และผิวแห้งคัน ยายเตือนเองว่า อย่าอาบน้ำอุ่นจัดจนเกินไป ผิวจะเสียความชุ่มชื้น ให้ทาครีมบำรุงผิวทันทีหลังอาบน้ำ และหาผ้าพันคอบางๆมาพันไว้เสมอ เพื่อให้ธาตุลมในตัวอบอุ่น คออุ่น ปอดก็อุ่นนะลูก สุดท้ายลูกหลานธาตุดิน ชาวราศีพฤษภ กันและมังกร ธาตุดินเวลาเจอความเย็นจะแข็งเกร็งทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย และปวดหลังปวดเอว ยายแนะนำเองว่า มื้อเที่ยงวันนี้ให้เลี่ยงน้ำเย็นจัด ให้กินอาหารปรุงสุกใหม่ๆ ร้อนๆ ที่มีสมุนไพรช่วยย่อย เช่นกระเพรา พริกไทย หรือกระเทียม แล้วหลังกินข้าว ให้เดินแกว่งแขนเบาๆสักพัก อย่าเพิ่งรีบนั่งลงทำงานทันที เพื่อให้ธาตุดินได้ขยับเขยื้อน วันนี้นะลูก ยายมีเคล็ดลับปรับธาตุหรือพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆมาฝาก ก่อนที่เองจะดื่มน้ำแก้วแรกของวัน หรือแก้วไหนก็ได้ ให้เองเอามือกุมแก้วน้ำไว้ แล้วพูดในใจว่า ขอน้ำนี้จงเป็นยาทิพย์ชำระล้างโรคภัยไข้เจ็บ ให้ร่างกายข้าพเจ้าแข็งแรง สดชื่น แจ่มใส แล้วค่อยดื่ม การใส่พลังจิตด้านบวกลงไปในน้ำก็จะทำให้น้ำนั้นมีโมเลกุลที่สวยงาม เมื่อเข้าไปในร่างกาย ก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดีขึ้น ลองทำดูนะลูก ไม่เสียเงินสักบาท แต่ได้ความสบายใจมหาศาลเลย
เห็นด้วยกับยายเลย จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว ถ้าจิตใจเองเข้มแข็ง ร่างกายก็จะพื้นตัวเร็ว ตาขอเตือนลูกหลานอีกเรื่องเกี่ยวกับภัยเงียบจากเก้าอี้ หรือ sitting disease วันนี้เองอาจจะต้องนั่งงานมาราธอนเพื่อชดเชยวันหยุด ตาแนะนำว่ากฎเลข 30 คือสิ่งจำเป็น ทุกๆ 30 นาทีต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ยืนขึ้น ยืดเส้นยืดสาย หรือเดินไปเข้าห้องน้ำ อย่าให้นั่งแช่จนรากงอก เพราะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญพัง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจในระยะยาว ดูแลร่างกายวันนี้เพื่อให้มันอยู่รับใช้ความฝันของเองไปนานๆนะลูก เอาละกายพร้อม ใจพร้อม ทีนี้เรามาดูเรื่องที่ละเอียดอ่อนและวุ่นวายที่สุดในหัวใจกันบ้าง นั่นคือเรื่องความรัก ใครที่กำลัง in love หรือใครที่กำลังน่าชื่นอกตรม เตรียมตัวฟังคำแนะนำในส่วนต่อไปได้เลย ตามกันมานะลูก
ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง